หลากหลายเรื่องราว เจาะลึกทุกประเด็นที่น่าสนใจ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 kHz และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้เรามาพูดคุยกันครับเรื่องของการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาวในครั้งนี้นะครับท่านมาเยือนในวันที่ 1 มิถุนายนและ 2 มิถุนายนนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับท่านเจษฎากตเวทินเอกอัครราชทูตณเวียงจันทน์จะมาพูดคุยประเด็นนี้กันครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านครับอยากจะขอให้ท่านได้เล่าถึงการเยือนไทยอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาวในครั้งนี้ครับว่ามีวัตถุประสงค์และความสำคัญอย่างไรครับ
ครับก็ ก่อนอื่นเลยนะฮะผมขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งว่า ในเรื่องของการดำเนินนโยบายต่างประเทศของไทย ที่ผ่านมาโดยตลอดนะฮะเราได้ให้ความสำคัญอันดับหนึ่ง กับการที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้าน นะฮะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยในส่วนของสปป.ลาวเนี่ยก็เราก็มีเขตแดนระหว่างกันอยู่ ถึง 1,810 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ความใกล้ชิดผูกพันของ ประชาชนเนี่ยก็เป็นอย่างที่เราทราบกันอยู่ดีแล้วนะฮะว่าคนไทยกับคนลาวเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเสมือนหนึ่งเป็น ถ้าจะเรียกได้ว่าเป็นบุคคลในครอบครัวเดียวกันก็ว่าได้นะฮะอันนี้ก็เลยทำให้การเยือนนะฮะในครั้งนี้เนี่ยสำคัญ มากอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าประการแรกนะฮะก็ต้องถือว่าเป็นการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะฮะของท่านพันธรรมวิภาวัน ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ครับ
ท่าน รับตำแหน่งนี้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะฮะแต่ก็เนื่องจากว่า เหตุการณ์โควิดอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้ยังไม่สามารถมีการเยือนอย่างเป็นทางการกันได้แต่ก็มีการติดต่อ กันทางออนไลน์อยู่ตลอดเวลานะฮะท่านนายก ท่านก็ได้มีโอกาสได้โทรศัพท์แสดงความยินดีนะฮะตั้งแต่ ท่านพันคำได้รับตำแหน่งต่างๆแต่อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการเยือนที่สำคัญมากนะฮะสำคัญมากเพราะว่า มันเกิดขึ้นมานะฮะในช่วงเวลาที่สำคัญด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีเหตุการณ์สำคัญที่สองอันนะครับซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่ เกิดขึ้นมาก็คือว่ามันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ เราสองประเทศเราเนี่ยได้มีความเห็นพ้องกัน
ครับ
ในการที่จะยกระดับ ยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีคือความสัมพันธ์สองฝ่ายเนี่ยนะฮะ
ครับ
ขึ้นมาเป็น สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ว่าเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์นะฮะ หุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโตและพัฒนาอย่างยั่งยืน นะฮะการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เนี่ยมันการยกระดับขึ้นมา ในแง่ที่ว่าเมื่อเราถือว่าประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ของเราแล้วเนี่ยมันแปลว่าในการเรากำหนดยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ย เราจะต้องนำเอาความสัมพันธ์ของประเทศนั้นเนี่ยเข้ามาร่วมในการพิจารณาด้วยนะฮะอันนี้จึงถือว่าเป็นความสำคัญมากก็โอกาสนี้ก็จะเป็นโอกาสซึ่ง มีการลงนามนะฮะแผนปฏิบัติการเพื่อจะปฏิบัติตามความสัมพันธ์หุ้นส่วนยุทธศาสตร์อันนี้นะครับอย่างเป็นรูปธรรมนะฮะโดยท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองประเทศเนี่ยจะเป็นผู้ลงนามนะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นแผนปฏิบัติการแบบ5ปีนะฮะตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2569
ครับ
ขณะเดียวกัน ในการเยือนครั้งนี้ก็เป็นโอกาสดีอย่างมากเลยที่สองประเทศเนี่ยจะได้มานั่งหารือกัน ว่า เมื่อเปิดประเทศแล้วนะฮะ จะต้องทำมีความร่วมมือกันอย่างไรความระมัดระวังในเรื่องของสาธารณสุขร่วมกันเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไร นะฮะ การหามาตรการในการที่จะ เข้าสู่วาระของการฟื้นฟูนะฮะฟื้นฟูเศรษฐกิจภายหลังโควิดเนี่ยนะฮะ จะร่วมมือกันยังไงสิ่งที่เราเห็นชัดเจนเนี่ยนะฮะก็คือว่า โครงการการเชื่อมโยงนะฮะที่เกิดขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะโครงการของรถไฟ
ครับ
จีนที่ลงมาถึงเวียงจันทน์แล้วเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการเชื่อมโยงที่สำคัญที่เราจะมานั่งคุยกันว่าแล้วเราจะใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างไรในลักษณะของการที่จะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แทนที่จะเป็นการที่มาแข่งขันกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสาระสำคัญนะฮะท่านนายก รัฐมนตรีลาวเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยท่านพาคณะมา100 กว่าคนนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของภาคราชการสักประมาณ60แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเอกชนอีกสัก50โดยคร่าวๆนะฮะ
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่า คณะผู้ใหญ่มากันเยอะมากเลยนะฮะเป็นระดับรัฐมนตรีเนี่ยมาถึง13ท่านนอกเหนือจากท่านนายกนะฮะมีรัฐมนตรีระดับรัฐมนตรีมาอีก13ท่านซึ่งเกือบจะเป็นการ ที่เราเรียกว่าการหารือครม.สัญจร ก็ว่าได้นะฮะแต่ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเยือนเป็นทางการนะครับครั้งแรกของทางสปป.ลาวครับ
ครับ ครับ จุดแข็งหรือลักษณะพิเศษของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวเนี่ยคืออะไรครับ
ไทยเนี่ยเราให้ความสำคัญกับประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
เป็นอันดับหนึ่งนะฮะประเทศเพื่อนบ้านก็คือที่มีชายแดนร่วมกับเรา ในทุกๆด้านเนี่ยนะฮะทั้งตะวันออกตะวันตกทั้งใต้ทั้งเหนือนะฮะ
ครับ
แต่ในส่วนของสปป.ลาวเนี่ยนอกเหนือจากการที่มีดินแดนร่วมกันกว่า 1,800 กิโลเมตรแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่เป็นลักษณะพิเศษนะฮะของความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความ แน่นแฟ้น เป็นพิเศษในระดับของประชาชนกับประชาชนนะครับ กล่าวคือว่าประชาชนจำนวนมากเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะฮะคนที่อยู่ฝั่งไทยก็มีญาติอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งลาวก็มีญาติพี่น้องที่เป็นพี่น้องโดยสายเลือดเลยนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยความผูกพันนะฮะที่มากับ วัฒนธรรมก็ดีนะฮะธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆก็ดีในเรื่องของความใกล้เคียงของภาษาก็ดีนะฮะหรือว่า ศาสนานะฮะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหล่อหลอมให้ ความรู้สึกนะฮะของคนของสองประเทศเนี่ย มันมีความใกล้ชิดกันแล้วก็อันนี้เป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะฮะสำหรับการขยายความสัมพันธ์ระดับสองประเทศเนี่ยนะฮะขึ้นไปได้นะครับเอาเรานึกง่ายๆนะฮะว่าที่ผ่านมานะครับเขาจะเรียกว่าลมทางการเมืองแล้วกันนะฮะลมทางการเมืองมันก็พัดมาจากทางทิศตะวันตกบ้างตะวันออกบ้างทางเหนือบ้างอะไรต่างๆนะฮะมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแต่ความมั่นคงนะฮะที่ถือว่าเป็น
ครับ ครับ
foundation เป็นรากฐานเนี่ยนะฮะ ในระดับประชาชนเนี่ยมันเข้มแข็ง ไม่สามารถที่จะมีอะไร มาขยับเขยื้อนได้ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความพิเศษจริงๆนะครับของความสัมพันธ์ในส่วนของไทยและลาวผมพูดง่ายๆผมไปรับตำแหน่งเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็มีการ ได้ไปเข้าไปยื่นศาลนะฮะ
ครับ
ยื่นศาลแต่งตั้งเอกอัครราชทูตเนี่ยกับท่านประธานประเทศ ท่านก็ยืนกระซิบกับผมบอกว่าดีนะไทยกับลาวเนี่ยพูดกันโดยที่ไม่ต้องใช้ล่าม
ฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นเรื่องจริงผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็มีประสบการณ์ที่เคยไปอยู่สปป.ลาวหรือว่ามีเพื่อนเป็นคนลาวเนี่ยก็คือเขาก็พูดภาษาลาวเราก็พูดภาษาไทยนะแต่ก็สามารถเข้าใจกันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าภาษาไทยและภาษาลาวเนี่ยมันเหมือนกัน 100% นะฮะผม คิดเอา ง่ายๆเองเนี่ยนะฮะคิดว่า ประมาณสัก 65-70% เนี่ยที่สามารถที่จะสื่อกันได้โดยตรงส่วนที่เหลือเนี่ยก็คงต้องไปนั่งศึกษารายละเอียดกันแต่อย่างไรก็ตามเวลาพูดกันเนี่ยเวลาเราพูดกับคนเราเราก็จะพูดภาษาไทยที่มัน ง่ายๆนะฮะไม่ซับซ้อนเช่นเดียวกันเวลาเขาพูดกับเราซึ่งเราดูเหมือนกับว่าโอ๊ยเราเข้าใจหมดเลยเนี่ยนะเพราะว่าเขาก็พูดด้วยภาษาซึ่งมัน
ครับ
ไม่ซับซ้อนนะฮะเพราะเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนไทยนะครับอันนี้มันก็เป็นเสน่ห์ของความสัมพันธ์นะครับของสองประเทศที่ไม่มีใครเหมือนครับ
ครับแล้วก็เมื่อวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานี่นายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาวและคณะเนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรบ้างครับท่านฮะ
ครับก็ มีแน่นอนว่ากิจกรรมสำคัญนะฮะสำหรับการเยือนเนี่ยนะครับก็คือการที่ เป็นถือว่าเป็น official visit หรือว่าเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการของผู้นำรัฐบาลนะฮะ พิธีการต่างๆนะครับที่มีนะฮะก็เป็นไป เต็มรูปแบบสำหรับการรับแขกที่เป็น ทางการในระดับหัวหน้ารัฐบาลนะฮะก็จะมีพิธี ตั้งแต่ที่สนามบินมีการต้อนรับที่สนามบินมีพิธีเป็นทางการรับทางการ ที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนที่จะเข้าไปร่วมประชุมกันนะครับในสาระของการประชุมต่างๆเนี่ยก็จะ ครอบคลุมนะฮะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์โดยรวมทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นนะฮะนอกจากการประชุมนะครับซึ่งผมเรียนตอนแรกแล้วว่าในส่วนของเราเนี่ยเขามีรัฐมนตรีร่วมมาถึง13ท่านนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับที่จะหารือกันเนี่ยอย่างกว้างขวางมากมายนะฮะแต่ข้อดีของความสัมพันธ์ของเราสองประเทศเนี่ยก็คือ เราแทบจะไม่มีปัญหาระหว่างกันเลยนะฮะแทบจะไม่มีปัญหาระหว่างกันเลยดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะพูดกันก็จะเป็นเน้นในเรื่องของ หาความร่วมมือกันอย่างไรนะฮะหรือว่าอะไรซึ่งมันยังมีติดขัดไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาแต่มันมีความติดขัดทางปฏิบัติเนี่ยมันก็จะหาทางแก้ไขกันอย่างไรอันนั้นก็จะเป็น เรื่องสำคัญนะฮะ อันที่สองนะครับก็คือจะมีการ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกนะฮะก็จะมีการ ลงนามนะฮะในแผนปฏิบัติการนะครับ ในส่วนของการที่ยกระดับความสัมพันธ์ซึ่งเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะฮะก็จะเป็นการลงนามโดยสองรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองประเทศนะครับแล้วก็จะมีที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะฮะแลกเปลี่ยน MOU นะครับในเรื่องของ ความร่วมมือในเรื่องของไฟฟ้าระหว่างกันก็คือว่า กล่าวคือว่าก็จะเป็น MOU หรือว่าเป็นความตกลงนะครับร่วมกันในการที่จะมีการทำให้ไทยเนี่ยนะฮะสามารถซื้อไฟ หรือว่าพลังงานสะอาดที่เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยนะฮะ
ครับ
จากทางสปป.ลาวได้จำนวนมากขึ้นนะครับครับอันนี้ก็จะเป็นนอกนั้นก็จะมีเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆอีกสองอย่างนะครับ ก็เป็นในเรื่องของการ แลกเปลี่ยนนะฮะแลกเปลี่ยนความตกลงนะครับการลงนามและการแลกเปลี่ยนความตกลงนอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของการที่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะฮะแม่โจ้ก็ได้มีมตินะฮะในการที่จะมอบปริญญาบัตร
ครับ
ทาง ปริญญาเอกเป็นกรณีพิเศษนะฮะให้กับทางท่านนายกรัฐมนตรีพันคำนะครับเป็นปริญญาเอกทางด้านรัฐศาสตร์นะฮะเป็นปริญญาเอกกิตติมศักดิ์ทางด้านรัฐศาสตร์ ในฐานะที่ท่านพันคำเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะฮะท่านเคยเป็นรัฐมนตรีศึกษานะฮะท่าน มีบทบาทสำคัญมากในการที่จะ พัฒนานะระบบการศึกษาในสปป.ลาวเนี่ยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับในเรื่องของการที่จะมีการมอบปริญญา
ครับ
กิตติมศักดิ์แล้วก็ที่สำคัญนะฮะก็คือว่าทางฝ่ายลาวโดยท่านนายกนะฮะท่านก็ยินดีที่จะ รับปริญญาบัตรอันนี้นะครับจากไทยซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่า ในส่วนของสปป.ลาวเนี่ยเขามีความมั่นใจและมีความเชื่อมั่นในระบบการศึกษาในประเทศไทย
ครับ
นะฮะก็จะเห็นได้ว่าแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีการ ให้ทุนการศึกษาจากนักศึกษาจากสปป.ลาวเข้ามาเป็นจำนวนมากแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับในการประชุม ใหญ่ที่ร่วมกันนะฮะที่ทำเนียบเนี่ยนะฮะก็มีการพูดถึงว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับในช่วง 3-4 ปีเนี่ย เราจะมีการให้ทุนนะฮะโดยกระทรวง อุดมศึกษาเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นตัวกลางในการที่จะจัดสรรทุนนะครับให้กับสปป.ลาวเนี่ย จำนวนไม่ต่ำกว่า700ทุนในช่วง 3-4 ปีข้างหน้าอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็สุดท้ายนะฮะไม่กล่าวถึงไม่ได้นะฮะก็คือกิจกรรมในเรื่องของภาคธุรกิจนะครับซึ่งเดิมเนี่ยนะฮะเราจะจัดเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
side event หรือว่าเป็นกิจกรรมเสริมในเรื่องของจากการเยือนอันนี้นะครับก็คือให้เอกชนเนี่ยได้มาพบกันได้ มาหารือกันนะครับมีการจัด เรียกว่าเป็น business talk เนี่ยการ
ครับ
จัดบรรยายทางด้านธุรกิจต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าอันนี้เราคงไม่สามารถเรียกว่าเป็น side event ได้แล้วเพราะว่า ท่านนายกรัฐมนตรีพันคำเองท่านมีความสนใจในเรื่องของการกระชับ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในระดับของเอกชนเนี่ยท่านเข้าร่วมเองพร้อมกับรัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจนะครับที่ตามคณะมาด้วยเนี่ยก็เลยทำให้งานนี้มีความสำคัญขึ้นมา
ครับ
อย่างมากนะฮะโดยหัวข้อหลักนะฮะหัวข้อหลักในการบรรยายนะครับในครั้งนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของ โครงการการเชื่อมโยงนั่นแหละนะฮะก็คือจากรถไฟลาวเนี่ยที่ รถไฟจีนลาวเนี่ยที่เริ่มดำเนินการเริ่ม
ครับ
แต่ยังไม่ 100% นะฮะ รถไฟที่วิ่งเนี่ยแต่ก็เริ่มมีการเปิดที่วิ่งแล้วเนี่ยนะฮะตั้งแต่ ธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็มานั่งคุยกันว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาจากโครงการรถไฟการเชื่อมโยงทางรถไฟเนี่ยมีอะไรทั้งสองฝั่งนะตอนนี้ลาวเขาทำอะไร แล้วประเทศไทยจะทำอะไรนะฮะ จะมี การสร้างนะฮะสะพานรถไฟขึ้นมา อีกสะพานหนึ่ง ที่ ขนานกับสะพานมิตรภาพที่หนองคายในปัจจุบันห่างกันเพียง 40 เมตรนะฮะ
ครับ
อันนี้จะเป็นสะพานสำหรับรถไฟที่จะวิ่งมาจากจีนเนี่ยแล้วจะลงข้ามแม่น้ำโขงมาแล้วก็มาที่สถานีนาทาที่หนองคายซึ่งจะเป็นสถานีเปลี่ยนถ่ายหลักของภูมิภาคเลยก็ว่าได้นะฮะที่กำลังจะ ก่อสร้างกันอยู่เนี่ยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะก็จะมาเป็นเรื่องที่มานั่งคุยกันว่าจะทำอย่างไรในลักษณะของการที่จะ เอื้ออำนวยซึ่งกันและกันแทนที่จะเป็น ว่าตอนนี้เราเขาทำนี้แล้วเราก็จะไปทำแบบนี้ก็ไม่จำเป็นเราทำอะไรที่มันจะเสริมนะฮะมันก็ไม่ต้องไปลงทุนซ้ำซ้อนกันนะครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะฮะก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้การเยือนครั้งนี้จึงมีความสำคัญ ค่อนข้างมากครับ
ครับเอ๊ะพูดถึงกิจกรรม Business Talk Business Networking ที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าจะพูดถึงเจาะลึกรายละเอียดแล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจสาขาไหนของประเทศไทยเป็นพิเศษไหมครับ
โอเคเนื่องจากเวลาเนี่ยนะมันก็มีแค่ไม่เกิน2 ชั่วโมงนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคือจริงๆแล้วมันมีเรื่องที่จะ
ครับ
มีความสนใจร่วมกันเป็นจำนวนมากเลยอย่างที่เรียนตอนต้นว่าก็มีคณะนักธุรกิจจากฝั่งลาวเองมาก็กว่า50คนนะฮะ
ครับ
นักธุรกิจทางฝั่งไทยที่ลงทะเบียนที่จะเข้าร่วมงานเนี่ยนะฮะก็ กว่า 70-80 คนแล้วล่ะนะฮะอันนี้ก็ประเด็นนะฮะประเด็นในเรื่องของการเชื่อมโยงเนี่ยนะฮะก็จะเป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าการเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก่อให้เกิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาอันนี้จะเป็นหัวข้อหลักนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะพูดกันเนี่ยที่จะเน้นกันนะฮะก็เป็นในเรื่องของโลจิสติกส์แน่นอนในเรื่องของการขนส่งในการอะไรต่างๆนะสินค้าระหว่างกัน ในเรื่องของสินค้าเกษตรนะฮะในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของ IT นะฮะอันนี้ก็จะเป็น อะไรหัวข้อหลักๆนะฮะที่ทางสภาหอการค้าไทยและสภาหอการค้าลาวเนี่ยก็แสดงความสนใจครับ
ครับเอาละครับท้ายนี้ท่านมีอะไรฝากเพิ่มเติมถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
สิ่งที่อยากจะมีความหวังนะฮะว่ามันจะทำให้เกิดขึ้นมาได้เนี่ยจากกิจกรรมจากการเยือนครั้งนี้ที่สำคัญนะฮะเพราะว่าในอนาคตของความร่วมมือระหว่างกันเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือว่ามันจะต้องมีการมุมมองใหม่ในเรื่องของลาวนะฮะ ผมอยากจะย้ำในตรงนี้ว่าจากภาพเดิมของการที่ เป็นประเทศเล็กเศรษฐกิจเล็ก ไม่มีทางออกทะเลมีกำลังซื้อน้อยเนี่ยนะฮะตอนนี้ภาพเหล่านี้มัน อันนั้นคือภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตณขณะนี้เนี่ยจากการพัฒนาในเรื่องของโครงการเชื่อมโยงต่างๆเนี่ย มันทำให้ ทำให้สปป.ลาวเนี่ยนะฮะอย่างที่เขาพยายามที่จะบอกว่านโยบายของเขาเนี่ยจากการที่เป็น landlocked ก็คือประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลเนี่ยมาเป็น land link ก็คือเป็นประเทศซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อในการ คมนาคมขนส่งระหว่างกันซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วซึ่งประเทศไทยซึ่งเราอยู่ติดกันแบบนี้นะฮะก็เป็นโอกาสดีที่เราจะต้องพยายาม หาทางร่วมกันนะครับในการ ทำงานร่วมกันให้ได้ประโยชน์ที่เป็นลักษณะของการที่วินวินก็คือว่าได้ประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายครับ
ครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านเจษฎากตเวทินเอกอัครราชทูตณเวียงจันทน์ที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ